สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้ผมเข้ามาที่ เพชรยนต์สาขา1นะครับอาณาจักรรถยนต์มือ2ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับวันนี้มีรถยนต์เข้ามาใหม่1คันก็เป็นรถ กระบะนะครับ4ประตูนะครับเป็นรุ่น Toyota Hilux Vigo นะครับ 3.0 D4D V8 Turbo เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับก็ เป็นรถที่ยังน่าใช้ยังน่าสนใจอยู่นะครับคันนี้ปี 2010 นะครับจด 11 นะ ก็เป็นรถที่ใช้น้อยนะครับนะเลขไมล์ก็อยู่แสนหน่อยๆนะครับ120,000กว่าๆนะครับก็ถือว่ายังเป็นรถที่ใช้น้อยอยู่นะครับสภาพภายนอกนะครับ การันตีนะครับโครงสร้างบอดี้นะครับสีเดิมนะครับไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ คันนี้นะครับ นะ ปีโมเดล 2010.11 นะ ก็ รูปร่างหน้าตาก็เป็นโฉมหน้าแชมป์นี่แหละครับนะมีไฟตัดหมอกนะ แม็กนะครับ ขอบ 15 นะครับยางนี่ก็ยัง ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับได้ยางใหม่ดอกยางลึกอ่ะก็ดังน่าใช้นะครับเดี๋ยวดูรอบนอกกันนะครับคันนี้นะมีไฟเลี้ยวแล้วที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนี้เป็นโครเมียมนะมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับนี่ดูเส้นสายลายสีนะครับสีบางเดิมทั้งคันนะครับอันนี้สีเดิมเลย นะครับก็เป็นรถใช้งานนะครับนะลำดับ2นะ ก็ถือว่าเป็นมือเดียวออกห้างเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับคันนี้นะ น่าใช้นะครับนะราคาเปิดอยู่เพียงแค่ 385,000 บาทนะครับไม่แพงไม่แรงด้วยนะครับสำหรับเครื่อง 3,000 คันนี้อ่ะมาดูในส่วนของ ออปชั่นต่างๆด้านในนะครับนะ ด้านในนะครับโทนสีเบจนะกระจกเนี่ย เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้นะมีล็อกกระจกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะ นี่นะครับออปชั่นนะครับย้อนไปปี 2010 นี้ก็ถือว่าเป็นออปชั่นที่ ค่อนข้างได้ครบนะครับได้เยอะเลยสำหรับรถกระบะนะยิ่งเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นะ กระจกมองข้างเนี่ยนะครับปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ นะโหมดวางสายเพิ่มเสียงนะครับลดเสียงนะครับวิทยุเครื่องเสียงนี้ได้นะครับ วิทยุเครื่องเสียงติดรถนะครับนะของเดิมเลยนะครับติดรถมานะครับ นะแอร์ปรับมือนะครับโตโยต้านี่แอร์เย็นนะครับ มีช่องไล่ฝ้า USB เชื่อมต่อนะครับ power outlet ตรงนี้ด้วย2ช่องนะที่จุดบุหรี่นี่ด้วยนะครับ นะก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับภายในนี่เป็นเบาะผ้านะเบาะก็ยังไม่ได้ โทรมมากนะครับก็ถือว่าเป็นรถใช้น้อยนะครับสำหรับ วีโก้คันนี้นะเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ด้วยนะครับนะเป็นเกียร์ออโต้นี่สามารถที่จะ จอดแปะได้ด้วยนะครับเพราะมีปุ่ม shift lock เกียร์อยู่ตรงนี้นะ ให้ดูนะครับนะความสะอาดก็ยังพอใช้ได้นะครับรถ ปี 2010 2011 นะครับ ดูในส่วนของด้านหลังนะครับ นะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับเครื่องยนต์ไม่จุกจิก นะครับเครื่อง 3,000 นะ ก็ถือว่าเดินทางไกลได้สบายนะครับเดินทางไกลได้สบายสำหรับ คนที่ชอบสะดวกสบายนะครับนะ เป็นวีโก้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ นะ โครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องกันอันนี้รับประกันนะครับไม่มีในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้รับประกันเลยนะครับ เข้ามาดูมาชมกันได้นะครับรถทุกคันเราคัดสรรนะเดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับในส่วนของคานด้านข้างนะครับ นะพวกน็อตพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นะอันนี้การันตีเลยนะครับไม่มีในเรื่องของชนหนักเข้าโครงแน่นอนนะครับ นะเป็นรถปีลึกแต่สภาพนี่ใช้ได้นะครับเครื่องยนต์ไม่จุกจิกนะครับเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ด้วยขับขี่สบายนะครับคล่องตัว นะใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้ด้วยนะครับเพราะว่าราคาไม่ค่อยแรงนะครับได้4ประตูตัวท็อปออปชั่นครบนะครับ นะก็อยู่ราคาประมาณ 385,000 บาทนะครับก็สบายๆนะครับใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับยิ่งเป็นเครื่อง D4D ของทางโตโยต้านี่ทำออกมาดีนะครับศูนย์บริการต่างๆนะครับอะไรต่างๆหาง่ายแน่นอนนะครับการดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับ นะ ก็ นำเสนอนะครับคันนี้เป็นรถที่น่าใช้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะครับที่เป็น4ประตูนะครับราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ เป็นรถที่ ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับ ก็เข้ามาดูมาชมกันสำหรับวีโก้คันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ